สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรร้อยมาลัยบน ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์วางเป็นสูตรร้อยมาลัยบนให้นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ เดี๋ยวดูก่อนนะ ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันที่ 4 นะ วันพฤหัสที่ 4 มกราคม แป๊บเดียวนะคะ วันที่ 4 แล้ว วงกลมไว้ก่อน ทีนี้อาจารย์จะสอนสูตรนะเป็น2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนจับแบบแนวทางของร้อยมาลัยตามวิถีทางที่อาจารย์คิดได้นะคะ ว่าโอ้มันมีโอกาสแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ มาดูงวดแรกเลยนะคะ งวดที่ 1งวดที่ 1 นะ มาดูวิธีการทำ2ตัวบนนะคะ เราจะใช้ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 951 นะคะ อันนี้เป็นระยะสั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะจับ3ตัวบนให้ด้วยเลยระยะสั้นนะคะ มีวิธีการจับหลายวิธีนะคะท่านผู้ชมจะใช้แบบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาจับก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำไปเรื่อยๆเนาะใครชอบสูตรไหนก็ใช้สูตรนั้นในการเสี่ยงโชค วิธีการแบบนี้คือเราใช้หลักร้อยกับหลักหน่วยนะของ3ตัวท้ายรางวัลที่1งวดที่ออก951เราก็จะเอา9กับ1นะบวกกันเป็น10ได้0 0บวก9ได้9นะคะทำแบบนี้นะคะทำเหมือนกันทุกงวดเลย แล้วเราก็จะเอา9กับ5บวกกันนะคะเป็น14แล้วก็เอา5กับ1นะคะบวกกันได้6แล้วก็เอา4กับ6บวกกันเป็น0เราก็จะได้ตัวเดี่ยวที่เลข0เดี๋ยวอาจารย์จะกันไว้ให้1ตัวนะ ตรงนี้แต่เอาตามที่มันเข้าก่อนนะคะ ทีนี้เราก็มาจับเป็น00แล้วก็90ได้2ชุดนี้นะคะ ชุดที่จับก็มี00กับ90มันก็ออกมาที่990นะคะเป็นงวดแรกนะ990ก็เราก็จะเจอตัวนี้นะ90เป็นงวดที่1 อันนี้มันก็จะเข้าเป็นคู่นี้นะ90นะคะ ต่อมางวดที่2งวดที่2เราก็ใช้990นี้มาตั้งฮะ990แล้วก็เอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันได้9นะ9กับ9บวกกันก็เป็น18ได้9กับ8นะแล้วเราก็เอา9กับ9บวกกันไป18 9กับ0บวกกันได้9แล้วก็8กับ9บวกกันไป17อันนี้เราก็จะได้เป็นเลข7นะคะอันนี้ก็เวลาเราจับก็เราก็จับเป็น97นะ7เราก็ยกมาเป็นเท่ากับ7นี่เลยนะ ตามจริงเราสามารถทำได้สัก2ตัวนะแต่ตอนนี้มันเข้าแบบนี้อยู่นะคะแต่งวดที่เราจะใช้ เดี๋ยวเราจะกันให้นะ1ตัวนะคะ97นะ แล้วก็87 2ชุดนี้97 87แล้วงวดที่2นี้ก็ออกมาที่097ใช่ไหมมันก็จะได้คู่97คู่นี้เป็น2ตัวท้ายนะอันนี้มาตรงนะคะ นี่เป็น97นะ ก็จะได้คู่นี้9กับ7อันนี้ก็คือเข้าตรง2งวดแล้วนะเป็นตรงนะ ต่อมา งวดที่3นะคะ แล้วก็ตั้งเหมือนเดิม เอา097เนี่ยมาทำการตั้งสูตรนะคะคือ097แล้วเอา0กับ7คือหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันได้7 7บวก9ก็เป็น16เหมือนลดแต้มมานะคะเป็น6แล้วก็เอา9กับ0นี่บวกกันได้9 9กับ7บวกกันเป็น16แล้วก็9กับ6ก็เป็น15เราก็จะได้เป็นเลข5แล้วก็จับเป็น75แล้วก็65 2ชุดนี้นะ75 65ออกมาที่757นะคะเนี่ยเป็นตัวกลับ งวดนี้ที่อาจารย์เรียงให้เป็น775นะคะ775ก็เนื่องจากสูตรนี้แหละค่ะท่านผู้ชม775แต่ในสูตรที่อาจารย์ทำนะมันได้เป็น757เลยนะคะหลัก10ก็หลักร้อยก็7หลัก10ก็5หลักหน่วยก็7นะ แต่เวลากลับมากลับแบบนี้นะเพราะว่าเห็นมันออกมาแบบนี้สไตล์แบบตรงนะ มันออกมาเป็นกลับไม่เป็นไรเนาะถ้าเราชอบแล้วก็ โต๊ะเต็งอะไรท่านผู้ชมแล้วแต่เลยนะคะ หยิบลอตเตอรี่ก็หยิบกลับไปกลับมานะคะ หยิบหลักร้อยเลขอะไรแล้วก็75แล้วก็เก็บ57อะไรแบบนี้นะไว้สักอย่างละ2คู่อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็มาเป็นตัวกลับนะมันจะเข้าเป็นตัวนี้นะ75อันนี้ก็เป็น ได้คู่นี้นะ75 75 57นี่ค่ะ ต่อมา งวดที่4นะคะงวดที่4 เราเอา757นะเอาตามที่ออกจริงๆนะมันไม่ได้ออกเป็น775นะ757 5อยู่ตรงกลางนะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ757เอา7กับ7บวกกันนะเป็น14 4บวก9เป็น13 7กับ5เป็น12 5กับ7ก็เป็น12 2กับ2เป็น4นะก็ได้เลข4แล้วก็เอาเป็น4 4แล้วก็3 4นะได้คู่นี้นะ4 4แล้วก็3 4อันนี้มันเป็นระยะสั้นนะอาจารย์บอกก่อนนะมีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสไม่เข้านะลองพิจารณาดูหลากหลายสูตรแล้วลองเทียบดูมันมีความเป็นไปได้ไหมที่มันจะมานะ นี่ค่ะ เราก็ได้2ตัวนะ งวดนี้มา ถ้าเป็นแบบลักษณะแบบนี้มันก็คือจะเป็นตรงเลยนะคะตรง นะคะ4 4เนาะ เข้าคู่นี้ วิธีการทำแบบนี้นะคะถ้าเกิดสูงขึ้นไปนี้จะยังไม่เข้านะมันจะเข้าเนี่ยอยู่ที่4งวดนี้นะคะแล้วงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่5ถ้ามันจะเดินลักษณะแบบนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะลองไปเทียบดูเนาะ เราก็จะใช้5 4 4มาตั้งใช่ไหมเราก็จะเอาเลข5แล้วก็เลข4 2ตัวนี้นะคะเอามาบวกกัน ทำการบวกกันนะ5กับ4ก็เป็น9 9กับ9ก็เป็น18เราได้9กับ8นะถ้า9ไม่มาก็จะเป็นเลข8นะแต่แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะ9กับ8นี่นะแล้วเราก็เอา5กับ4บวกกันเป็น9 4กับ4เป็น8แล้วก็9กับ8ก็เป็น17ก็ได้เลข7ก็จะได้เป็นคู่97นะแล้วก็87 2ชุดนี้นะคะ97กับ87ก็มีอยู่2คู่97แล้วก็87นะ เราก็จะ <coughs> ถ้าเป็นอาจารย์ก็จะชอบแนวทางของเลข9นะคะจะเป็นคู่97เนี่ยนะ ชอบคู่นี้มากกว่านะคะ แล้วก็ดูว่ามันจะมาหรือเปล่านะคะมีงวดแรกเท่านั้นนะที่มันมาคู่2นอกนั้นมันจะมาคู่แรก ทุกงวดเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวกันไป87นะคะท่านผู้ชมถ้าใครไม่ชอบแนวทางเลข9หรือว่าทำไปเลข9อาจจะดับหรืออะไรก็ว่าไปนะคะก็จะเป็น2คู่นี้8ก็จะเป็นแค่ตัวสำรองนะ ให้เป็น97นะรอผลแล้วเราก็จะสามารถเอา สูตรนี้นะคะมาจับ3ตัวแบบง่ายๆเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วเข้าด้วยนะลองดูนะอยากให้ FC นะ หรือว่าท่านผู้ชมติดไว้บ้างนะคะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะ อันนี้จะเป็นแนวทางของ2ตัวนะ2ตัวบนนะวันที่17มกราคม ก็ติดไว้นะคะคู่97นะ อาจจะ ติดดับติดอะไรไม่มาอันนั้นก็แล้วแต่เลยเนาะ สูตรที่เราคิดว่าเราจะชอบนะคะอาจจะหลุดก็ได้สูตรนี้อาจจะเข้าก็เป็นได้นะคะ ที่เราจับ3ตัวบนเนาะเราย้อนกลับไปใหม่นะคะเริ่มแต่งวดแรกเลยนะ งวดที่1นะ เราได้00กับ90ใช่ไหม อาจารย์จะจับให้ดูนะคะ งวดแรกเลยนะ เราได้ตัว ตรงนี้นะเดี๋ยวอาจารย์ลอกให้นะ00กับ90 00กับ90ก็มีอยู่2ชุดใช่ไหม00แล้วก็90ถูกหรือเปล่าถูกเนาะ90 2ชุดนี้อาจารย์วงเล็บไว้นะ00กับ90เนี่ย เอามาตั้งนะคะอาจารย์จะเอาเลขที่ เรามาคิดสูตรอะตัวเนี้ยตัว951เนี่ยนะคะคือ3ตัวท้ายรางวัลที่1อะถ้าไม่ชนกันก็เอา3ตัวเลยหมายความว่า เราเอา900จับเป็นชุดแรกเลยนะคะ900แล้วก็500แล้วก็100นะคะเนี่ย ต่อมาเราก็ทำเหมือนกันเอา9แล้วก็90ตัวนี้นะมี2ตัวใช่ไหมที่เราเลือกที่เอามาเมื่อกี้นี้ก็คือ2ชุดนี้เดี๋ยวเอาสีเหลืองแล้วกัน00กับ90เนี่ย สมมติถ้าเรายังไม่ทราบว่ามันตัวไหนออกใช่ไหมเราก็เอามา2ตัวเลย เราก็เอามาทำเหมือนเดิมเลยคือ900 500และ100แล้วก็990 590แล้วก็190เอาทั้ง3ตัวเลยนะเลขที่ออกมามันก็จะออกเป็นมันจะเจอชุด990นะคะท่านผู้ชมเนี่ย990เป็นงวดแรกเลย อันนี้เราได้3ตัวเลยนะจับ3ตัว990เนี่ยค่ะอาจารย์เขียนไว้นะ จับ3ตัวนะ จากร้อยมาลัยนะคะ เนี่ยนะ จับ3ตัวจากร้อยมาลัยนะ เนี่ยเราจะได้แล้วมันจะได้6ชุดถ้าตัวนี้มันไม่ซ้ำมันก็จะน้อยถ้าตัวมันซ้ำมันจะน้อยนะคะแต่ถ้ามันไม่ซ้ำแบบนี้มันก็จะได้ หลักร้อยนะถึง3ตัวนี้เลยเอาตัวนี้เป็นหลักร้อยเลยนะ951เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราบวกแบบร้อยมาลัยมาแล้วนะคะเราก็เอา951มาเป็นหลักร้อยเลยนะคะ เอา3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะมาเป็นหลักร้อยต่อมางวดที่2เลยนะคะ งวดที่2อาจารย์ให้ดูนิดหนึ่งก็คือตัวนี้ใช่ไหม ขยับขึ้นไปนะคะ ก็คือคู่97กับ87นะ คู่97กับ87เก็บไว้ตรงนี้นะวงเล็บ ทำเหมือนกันนะ97แล้วก็87คู่97กับคู่87อันนี้ตัวเนี่ยมันมีตัวซ้ำนะคะ990เราก็จะใช้แค่เลข9อันนี้เราใช้3ตัวเลยนะ ใช้3ตัวเลย อันนี้เราจะใช้ แค่2ตัว นะคะเพราะว่ามันซ้ำ9ซ้ำเราก็เอาแค่9กับ0มาเลยนะคะ แล้วก็จะเอา97มาก่อนนะแล้วจะเป็น99ตัวนี้นะคะ997แล้วก็097และอันนี้ก็เป็น987นะแล้วก็087นะเอา2ตัวนี้มาตั้งก็คือ9กับ7แล้วก็8กับ7เมื่อสักครู่ที่เราทำได้นะแล้วก็มา เอา มันซ้ำกันใช่ไหมมันก็จะจาก2 4 6ก็เหลือแค่4ก็เหลือแค่4ชุดนะ แล้วผลออกนะคะออกมาที่097ก็จะได้ตัวนี้เลย097นี่ค่ะ นะ097นะคะตามนี้นะ ต่อมาเราก็จะใช้ตัว097เนี่ยเอามาตั้งนะ เป็นงวดนี้งวดที่3เอา097มานี้นะคะมาตั้งตรงนี้คือ0 9แล้วก็7อันนี้ไม่มีตัวซ้ำก็ต้องใช้3ตัวแล้วเราก็จะเอามาจับกับงวดที่3งวดที่3ที่เราทำได้ก็มี75กับ65ก็เอา75กับ65อันนี้คือมันยังไม่ออกเราก็ไม่ทราบว่าจะเป็นคู่ไหนแล้วก็เอามาตั้งเลย มันก็จะได้ทั้งหมด6ชุดเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะ ก็เป็น075แล้วก็975แล้วก็775แล้วก็065ตัวนี้นะแล้วก็965แล้วก็765ผลที่ออกมานะคะ757นะ ถ้าเอาตัวนี้ไปเสียบก็จะเนี่ยตัวนี้ที่อาจารย์ให้ไปครั้งที่แล้วนู่นนะเกิดจากสูตรนี้นะคะที่อาจารย์ทำไว้นะคะ แต่มันไปสอดคล้องกับอีกสูตรหนึ่งอันนั้นนะมันจะเป็น575เลยมันจะออกตรงๆแบบนี้เลย แต่อันนี้คือมันเป็น3กลับที่อาจารย์บอกว่ามันเป็น3กลับนะ ถ้าใครไปกลับก็จะถูกสำหรับงวดนี้นะคะ อาจารย์ให้ไปแค่2ชุดเองนะสำหรับงวดเนี้ย งวดที่เราจะใช้นี่ก็แค่เฉียดไปนะไม่ได้ว่ามันจะเดินต่อนะท่านผู้ชม เพราะมันเป็นวิธีการทำแบบแปลกๆนะแต่ว่ามันก็เข้านะ นี่ค่ะ757ใช่ไหมมีเลข7 2ตัวเลข5ตัวหนึ่งก็เขาเรียกว่า3กลับนะถ้าเกิด นักเสี่ยงโชคจะเข้าใจนะ ก็ถือว่าได้ไปนะ แล้วเราก็มาดูอีกงวดหนึ่งเราก็เอา ตัวนี้นะเอาตัวที่ออกนี่757เนี่ยอันนี้เราจะเหลือแค่2ตัวแล้วเพราะมันเป็นตัวซ้ำใช่ไหม757อันนี้เลขที่ออกนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูตรงนี้ที่เราทำได้งวดที่4แล้ว44กับ34ใช่ไหม เราก็เอา44ทำอย่างนี้ก่อน 4 4ตัวหนึ่งก็คือ4 3 4 3หรือ3 4 3 4นะท่านผู้ชม4 4กับ3 4นะ อาจารย์เขียนกลับไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า อ่ะ4 4กับ จริงๆมัน3 4นะแต่อาจารย์ทำตรงนี้เป็น4 3เอา4 3เหมือนเดิมอ่ะ พอดีว่ามันไม่ใช่ตัวที่ถูกด้วยนะไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ใช้เหมือนเดิมเราก็เอา744นะคะ กับ544เนี่ยมันมีแค่2ตัวใช่ไหม7มันซ้ำอ่ะ744 544แล้วก็743 543หรือจะเป็น734ก็ได้นะตามจริงมันเป็น34นะอาจารย์ขี้เกียจแก้นะ ตามนี้แหละเนาะ มันก็ออกมาที่ตัวนี้เลย44นะ544ในคู่นี้เลยนะ จะมาแบบนี้หรือเปล่าเนาะท่านผู้ชมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูงวดที่เราจะใช้ก็คือ งวดนี้เลย งวดที่5นะคะที่เรารอผลอยู่นะคะ ของที่เราคิด2ตัว2ตัวมันก็จะได้เป็น2ชุดแต่อาจารย์ก็จะทำให้ทั้ง2ชุดนี้เลยคือ97นะกับ87ใช่ไหมเอามาตั้งเลยนะคะ อันนี้มัน3 4เนาะ อ่ะตามนี้แหละ ถ้าเราตั้งนะเราก็จะได้เลขแบบนี้เลยเดี๋ยว ให้ FC แคปหน้าจอไว้นะตรงนี้เอาแบบนี้ก่อน เราทำได้ เลข97กับ87ใช่ไหม9 7แล้วก็87ถ้าเดินต่อก็ แย่เลยนะท่านผู้ชมเนาะจะโดนอั้นหรือเปล่าคะตามจริงอาจารย์ว่าจะไม่ลงนะฮะสูตรนี้97นะ แล้วก็87ใช่ไหม97 87ถูกแล้วนะทีนี้เราก็เอา ตัวที่เรา เอามาทำเหมือนเดิมคือเอา544เนี่ยมาตั้ง ทีนี้มันมีตัวซ้ำมันก็เลยเหลือน้อยตัวนะก็เหลือแค่5กับ4 2ตัวนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะมานะคะถ้ามันไม่อยู่ในหลักร้อยที่อาจารย์วางให้มันก็จะต้องอยู่ในหลักอื่นนะคะ คิดว่าน่าจะมานะเขาเรียกว่าเลขตัวเดิมนะแต่ถ้าวางแบบนี้นะโอ้โหได้ตรงหมดเลยเนาะใช่ไหมเอามาแค่ใส่ข้างหน้าเองนะของคู่ท้ายที่เราทำได้เราก็เอา5มาใส่เป็น597นะแล้วก็497นะแล้วก็587แล้วก็487 2ชุดนี้ กลัวดังแล้วอาจจะมาตัวนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมให้กันไว้นะ เดี๋ยวลองดูเนาะ แต่งวดนี้อาจารย์ก็ให้วิ่งที่9ใช่ไหมเพราะฉะนั้น2ตัวนี้มันก็จะสวยกว่านะคะ97เนี่ย597นะแล้วก็497อันนี้เป็นชุดที่เรา ทำเหมือนเดิมที่มันออกมานะคะแต่มันมีโอกาสที่จะเข้าก็ได้จะหลุดก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวอาจารย์จะกันไว้ให้1ชุดนะบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะว่าจะกันให้ อันนี้จะรอผลอันนี้นะคะของนี้ถ้าเลขนี้ไม่มาอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็น594 2ตัวนี้อาจจะมาด้วยกันเลยนะคะ594นะเดี๋ยวเราไปเช็คตัวที่เป็นหลักหน่วยบนนะท่านผู้ชมว่ามันจะมีเลข9หรือมีเลข4ถ้ามีเลข9หรือเลข4เดี๋ยวเราค่อยปรับแบบใหม่นะคะอันนี้เอาทำเหมือนเดิมก่อนเพราะฉะนั้นก็จะมี597นะแล้วก็497หรือว่า594นะคะท่านผู้ชมลองดูนะอันนี้คือแถมให้นะ แถมให้อีกชุดหนึ่ง มันก็จะเป็น597เนาะ ตัวแรกเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ ไม่ได้เนาะ เอาตัวนี้แล้วกัน597อยู่นี่ เขียนไว้ตรงนี้เดี๋ยวไม่รู้นึกว่าเป็นตัวนี้อีก FC ช่องอาจารย์ยิ่งแบบคนซื่อเนาะ597นะ แล้วอีกอันหนึ่งก็497เขียนไว้อย่างนี้แสดงว่าจะได้3ชุดนะ นี่เขียนไว้ด้วยกันเลย โอ้สาธุขอให้มาชุดแบบนี้เลย3ชุดนี้นะท่านผู้ชม ค่ะ ก็คือ3ชุดนะ ให้ดาวไปเลย1 2แล้วก็3นี่เด่นทั้งหมดเลยนะเป็นตัว เสี่ยงโชคเลยนะ5 9 7 4 9 7นะคะ แล้วถ้าเกิด7ไม่มานะคะจะเป็น5 9 4นะ3ชุดนี้1 2 3นะคะตามนี้เลยเนาะสำหรับ FC และท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ส่วน FC นะก็คงกดติดตามไปแล้วนะคะแต่ท่านผู้ชมนะบางท่านยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็ กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะ Me De Channel นะคะ สูตรหวยนะ สอนฟรีบ้างนะคะฟรีบ้างไม่ฟรีบ้างนะคะท่านผู้ชมสูตรจะได้ขลังนะคะก็มีคุณค่านะคะ สำหรับนักเสี่ยงโชคนี้สูตรหวยนี่ก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรคะเป็น คล้ายๆเป็นกำลังใจเนาะมัน คนที่เราแบบเหมือนเราชอบอย่างเงี้ยนะเราชอบวิธีการหาเลขในการเสี่ยงโชคแบบ ตัวการคำนวณก็จะชอบแนวทางของสูตรนะคะก็ชอบจะรักสูตรแต่ว่าง่ายๆ อาจารย์ก็จะชอบทั้งหมด2อย่างนะคะ สำหรับการเสี่ยงโชคเนี่ยก็คือ คำนวณนะคะท่านผู้ชมคำนวณแล้วก็ ฝันนะคะ ฝันเลขฝันแบบ ให้โชคแบบนี้นะคะก็จะคิดว่ามัน ก็เป็นแค่แรงบันดาลใจให้เราสามารถเอาไปเสี่ยงโชคได้นะคะตามนี้เลยเนาะอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอนะให้แคปอันนี้ก่อนนะอันนี้ก็คือ2ตัวนะ2ตัวท้ายนะรางวัลที่1นะคะ2ตัวบนนั่นเองนะคะ เป็นระยะสั้นๆนะ4งวดรวดนะคะงวดที่เป็นงวดที่5แล้วก็จับ3ตัวให้นะคะก็เหมือนกัน แบบนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ฝากนะคะ สูตร3ตัวบนแบบร้อยมาลัยไว้แต่เพียงแค่นี้พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ